สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองถ่ม ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นำพาทุกท่านมาเบิ่งความสวยงาม และบรรยากาศภาพมุมสูงของบ้านหนองถ่มครับ บ้านหนองถ่มเป็นชุมชนขนาดกลางครับ มีประชากรอยู่ประมาณเกือบ 400 ครัวเรือน มีสองหมู่บ้านครับ บ้านหนองถ่มมีโรงเรียนอยู่สองโรงครับ เป็นโรงเรียนระดับประถมหนึ่งโรง และโรงเรียนขยายโอกาสอีกหนึ่งโรงครับ โรงเรียนขยายโอกาสคือโรงเรียนหนองถ่มวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 และมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนบ้านหนองถ่มหนึ่งแห่ง คือวัดบ้านหนองถ่ม บ้านหนองถ่มเป็นชุมชนที่เก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งของอำเภอกันทรารมย์ ผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนาน จากชุมชนเล็กๆ บ่ถึง 100 หลังคาเรือน ปัจจุบันขยายและเจริญเป็นเกือบ 400 ครัวเรือน ซึ่งชุมชนบ้านหนองถ่มส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำนา และมีลำน้ำห้วยกระเดินไหลผ่าน นอกจากทำไร่ทำนาในฤดูทำไร่ทำนาแล้ว ชุมชนบ้านหนองถ่มกะสิไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด บางคนก็ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านหนองถ่มเป็นภาพมุมสูงมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดอยู่บ้านหนองถ่ม หรือเคยมาทำอยู่ทำกินอยู่บ้านหนองถ่ม แต่ตอนนี้บ่ได้อยู่แล้ว ไปทำมาค้าขายอยู่ต่างถิ่น ไปทำมาค้าขายอยู่ต่างประเทศ ได้เห็นบรรยากาศและความสวยงาม สิได้คึดฮอดคึดถึงบ้านเกิดเมืองนอน นี่คือชุมชนบ้านหนองถ่ม ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ